ฉันกลับมาแล้วทุกคน ชึบใส่ถุงรองเท้าและสงสัยต้องถอดถุงเท้าด้วย ถุงเท้าถอด ส่วนกระเป๋าต้องเอาไปเก็บนะทุกคน ช่วงนี้ออเรนไม่ค่อยว่างนะ พี่ไปยแม่ไปย้อมสีใหม่มา ผมใหม่มาเป็นไง จ้าบมากเลยมามี งั้น งั้นเดี๋ยวมามีไปเก็บของข้าวของก่อนนะ ไม่อย่าเรียกว่าเก็บข้าวของเรียกว่าทำอาหาร เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ทำของโปรดให้ดีกว่า ไม่บอกหรอกว่าอะไร วันนี้หมามีตามใจเรามากเลยนะ นานๆทีหมามีจะตามใจให้ วันนี้ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเลยแล้วกันนะ วันนี้ไม่มีการบ้านด้วยเยี่ยมไปเลย คะแนนสอบดีดีต้องไปเอาไปบอกหมามีแล้ว ไปอาบน้ำดีกว่า ใส่ชุดนอนดีกว่า อาบน้ำทุกตัว เอาเป็นอะไรดีนะ ใส่เป็นชุดนอน ไหนดี ชุดนอนเก่าเคยใช้ไปแล้ว งั้นใช้เป็นชุดนอนนี้ อืม กับกระโปรงนี้ กระโปรงเอายืมกระโปรงคอสเพย์ไอก่อนนะ เดี๋ยวไปล้างล้างตัวถูตัวให้สะอาดก่อน ต้องมีตะกร้าด้วย นี่ไงตะกร้า นี่ต้องใส่ชุดนี้ ใช่เก็บแบบนี้ อันนี้คือชุดทั้งหมดที่หมามีฉันต้องซัก ถอดรองเท้าไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาอาบน้ำเลย ชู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 เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องใส่รองเท้า แล้วก็มาเปลี่ยนชุดกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หมามีคงซักผ้าแล้วนะ ใส่ชุดกันเลย ชิบชิบวันนี้มีหูฟังให้ใส่ไหมนะ ก็คงมีแหละมั้ง แต่อาจจะต้องรอหน่อย เหมียวเหมียว น้องออเรนคิดถึงยังเลย เดี๋ยวหูฟังก็คงมาส่งละมั้ง เคยฉันเคยสั่งไปมา เดี๋ยวมันก็มาส่งแหละ งั้นเดี๋ยวฉันรอจนมันมาส่งเลยแล้วกันนะ อ๋อ นี่ไงเขามาส่งแล้ว หูฟัง หูฟังใหม่ฉันน่ารักสุดๆไปเลย สวยมากๆเลยด้วย หรือว่าจะใส่หูฟังเก่าดี ชอบหูฟังใหม่มากกว่า แต่ว่าชุดไม่ค่อยโดนใจแฮะ อืม ชุดคิดว่าชุดพวกนี้หมามีน่าจะบอกว่าใส่ไปก่อน ของมันยังแบบยังไม่เสร็จเลย ใส่ใส่ใส่ของของเก่าไปก่อน เพราะฉะนั้นฉันจะเปลี่ยนใจภายในเร็วๆนี้ แล้วก็เก็บของ ช่วงนี้หนาวมากเลยนะทุกคน ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ ออเรนจ์ไม่อยากกินข้าวหรอวันนี้ วันนี้น้องถอดชุดหมดเลยนะเนี่ย ออเรนจ์ดูน้องบ้างไหมเนี่ย ดูสิ ทำไมจะไม่ดูเราโห้ย ว่าแต่มาไหมเนี่ย น้องอยู่ไหนแล้วเนี่ย สงสัยไม่อยากอยู่บ้าน มีโต๊ะแต่งหน้าแม่ฉันด้วยนะเมื่อกี้ มาเดี๋ยวฉันลงไปกินข้าวก่อนนะ หิวข้าวชะมัดเลย ไปกินกันเลย มา ข้าวแสนอร่อยคืออะไรนะ ว่าแต่หมามีไปซื้อของมาอยู่แน่เลย กลับมาแล้วจ้า ของอาหารก็จะประมาณนี้ ทำไมครัวพวกเรารกจัง ใช่มันก็ต้องรกอยู่แล้วแหละ มา ทำอาหารกันเลยดีกว่า นี่นี่ นี่ มา อย่างแรก เอาเท้าเตามา แล้วก็เติม เติมน้ำซุปเข้าไป แล้วก็เติมบะหมี่ แล้วก็ชีส ชีสมีสอง มาอาหาร ของก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีชีสเหลือ ก็จะกิน แต่ว่ามันมีน้ำซุปด้วย จึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยแล้ว นี่ นะก็จะประมาณนี้ของอาหารโปรดแล้วดิ โอ้ของโปรดหนูเลยยังน่ากินน่ากินน่ากิน ยำ ยำ ยำยังอร่อยมากเลย อร่อยใช่ไหมล่ะ มา เดี๋ยวเอาอันนี้ไปล้างดีกว่า ล้างเรียบร้อยแล้ว เนี่ยล้างเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเก็บ เก็บไปไว้ที่เดิมวางไว้ไหนไว้ไว้ที่เดิม เอาล่ะ เตรียมตัวเข้านอนได้แล้ว พากินมิลค์เชคกันได้ไหมอ่ะ เอาวันนี้แล้วกัน สตรอเบอรี่มิลค์เชคดีใจด้วยนะ แง่หนูชอบสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ยำ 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 เฮ้ย อร่อยเหลือเกิน อร่อยสุดๆไปเลย ไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวหมามีจะมีไปเก็บของไปซักผ้าแป๊บนึง โอเคค่ะ